ไม่ต้องใช้ไฟชีตเพราะข้างบนเป็นไฟชีตในตัว
ไฟชี
เวลาน้ำค้างลงมันจะไหลลงไปข้างล่างเลย เนี่ยเวลาดึงต้องดึงอย่างนี้
โอ้อันนี้เต็นท์อัตโนมัติ
เออ
คือกางอัตโนมัติหรือไง 3,400 3,500ขนาด2 เมตรคูณ2 เมตร โอ้ไอ้นั้นหลังใหญ่มาก
อันนี้25,000
25,000โอ้โห
อันนี้เป็นสองห้อง
เป็นสองห้องนอน แม่เหมือนมีช่องแอร์ด้วย
ฮะ
มีช่องแอร์ด้วย
ไหน
ตรงนู้นค่ะตรงนู้น
อ๋ออ๋ออ๋อ